ก็ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่า ตัวผมณปัจจุบันที่กำลังทำคลิปนี้อยู่ยังไม่หายป่วยดีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ยังมีอาการเจ็บคอคออักเสบอยู่นะครับผมเลยทำให้อาจจะไม่สามารถใช้เสียงได้มากเท่าไหร่ ถ้าเกิดพูดเบาเกินไปก็ขออภัยด้วย ถ้าเกิดเสียงมันฟังดูแปลกๆ แล้วก็ฟังดูไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคือสกิล passive ของนารูโตะนะครับผมในเซตตัวใหม่นะครับผมมันเยอะมาก buff ต่างๆ นานาและความสามารถคือเยอะสุดๆนะครับทำให้แน่นอนว่าความสามารถมันยาว ก็อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังนิดนึงนะครับผมเพราะผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับคงจะรักในตัวของนารูโตะร่าง The Last นะครับผมถึงมาดูคลิปนี้ และคงอยากรู้ความสามารถของมันว่า โดยแท้แล้วทั้งหมดตัวของนารูโตะทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นก็โปรดกรุณาขอทุกท่านนะครับตั้งใจรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ ในที่สุดครับตัวเกม Naruto ของเราก็เดินทางมาสู่กิจกรรมฉลองครบรอบ 6 ปี Anniversary และการรอคอยอันแสนยาวนานของผู้เล่นเก่าทั้งหลายครับ ก็ได้สิ้นสุดลงกับการมาของตัวละคร Naruto Uzumaki ภาค The Last ปิดตำนานวายุสลาตัน หนึ่งในตัวละครที่ผู้เล่นเก่าหลายคนครับรอคอยกันมาอย่างแสนยาวนาน ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เป็นตัวละครที่รอคอยกันมานานมากครับ ตั้งแต่ตัวของกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปี Anniversary 3 ปี 4 ปี และ 5 ปีที่รู้สึกว่าเหมือนจะมา แต่ก็โดนหักเหลี่ยมด้วยแบริออนครับ ปัจจุบันครับกิจกรรมฉลองครบรอบ 6 ปี Anniversary ณวันที่ 1 ธันวาคมปี 2023 Naruto The Last ก็ได้อัปเดตลงมาในเกม Ninja Vortex ของเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งวันนี้ตัวผมจะมาขอรีวิว ความสามารถและการใช้งาน Naruto Uzumaki The Last ตัวนี้ ทั้งหมดขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่ulti 8 ดาวใบแรกของเกมกันครับ กับในส่วนตัว ลาเซน Twin Lion Fish ulti นี้สามารถลด CP ตัวละครที่โดนได้ครับ เมื่อคุณใช้ในการกันบ้าน สามารถตัด buff ตายเกิดได้ครับทำการติดสถานะมึนงง เอฟเฟกต์ระดับ large ติด Overtime ระดับ medium ลด defense ระดับ large ครับ ลดอมตะ 2 วิ เพิ่ม buff ATK ให้กับตนเองและเพื่อนร่วมทีม เอฟเฟกต์ระดับ large ครับทำการ Recover CP จำนวนมหาศาลหนึ่งครั้งหลังจากคุณกดใช้งาน ulti ได้รับ buff อมตะ ได้รับ buff Defense CP เอฟเฟกต์ระดับ large ครับ ได้รับ buff ลบล้าง damage 100% ulti และสกิลทุกอย่างในเกมไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับคุณได้ครับผม เพิ่ม buff Unshakable Resolve ซึ่งเป็น buff ประจำตัวละครให้กับนารูโตะครับ สร้างความเสียหายเป็น damage area ทิ้งไว้ ทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff ประจำตัว Everlasting Feeling และ buff Unshakable Resolve ขณะกดใช้งาน ulti ครับ เพิ่ม buff ต้านธาตุสาย Yellow 10 หน่วยทุก1เลเวลครับ สูงสุดที่เลเวล 15 คือ 150 หน่วยครับ เมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวล 8 ครับ ผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge Medium จะกลายเป็น Large เพิ่มในส่วนตัวระยะเวลา buff ลบล้าง damage มากยิ่งขึ้นครับ และเพิ่มในส่วนตัว buff ประจำตัวละคร Unshakable Resolve ให้นานยิ่งขึ้น buff ATK ระดับ Huge ไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้นะครับผมทำการลด cooldown skill ลง 50% เมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวล 15 ผลการลด cooldown skill 50%จะกลายเป็นตัวละครจะไม่มี cooldown skill แทนครับ ขยายระยะเวลา buff ประจำตัวละคร และในส่วนตัว buff ลบล้าง damage จะถูกขยายเพิ่มยิ่งขึ้นครับ ในส่วนตัว EX Effect ครับ เมื่อคุณทำการเก็บเกรดแดงเต็มนารูโตะจะทำการลด cooldown ulti ลง 50%ครับ ได้รับ buff ตายเกิด และทำการ Recover CP 1 ครั้งหลังจากที่คุณตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่นะครับผมทำการติดสถานะมึนงง ทะลุอมตะ และกันสถานะได้ นานตามเลเวล ulti นะครับ ต่อกันด้วยตัวของสกิล Limit Break ครับกับในส่วนตัวสกิลนวดหน้าโทเนรินะครับผมสกิลนี้ครับสามารถลด CP ตัวละครที่โดนได้ครับเมื่อคุณใช้สกิลนี้ในการกันบ้านทำการลด EVA ระดับ Large ครับทำการ Recover HP ให้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับจาก Max HP สูงสุด 10% ของตัวละคร ได้รับ buff ประจำตัวละคร Everlasting Feeling ครับทำการทวีคูณ damage ให้สกิลนี้แรงยิ่งขึ้นเมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครอยู่ขณะกดใช้งานสกิลครับ ทำการเพิ่ม damage ให้กับตัวละครครับตามจำนวนตัวของเพื่อนร่วมทีมที่เป็นตัวตามเวลาคุณไปบุกบ้าน หรือเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในห้องเดียวกันเวลาคุณกันบ้านครับรวมถึง monster ทุกตัวที่เป็นยันอยู่ในการกันบ้านก็จะนับ buff เข้าไปด้วยครับผมยิ่งมีพันธมิตรเยอะเท่าไหร่ครับสกิลของนารูโตะก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นครับ ในส่วนตัวผลทวีคูณ damage พิเศษครับเมื่อศัตรูที่เราโจมตีครับมีการเพิ่ม buff defense ลด defense อยู่หรือว่าได้รับ damage ลดลงนะครับผมสกิลนี้ก็ยังทำ damage แรงขึ้นตามปกติอยู่กับตัวละครที่โดนนะครับผมยิ่ง buff ตัวนี้ครับจะมีสถานะเพิ่มเติมยิ่งขึ้นที่สกิลเลเวล4และเลเวล8ครับสกิลก็จะยิ่งแรงขึ้นตามเลเวลด้วยนะครับผม เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล3ทำการลดต้านสถานะมึนงงเอฟเฟกต์ระดับ Large ทำการลดต้านท่าสาย Range Release Annihilation Manipulate และ Impact เอฟเฟกต์ระดับ Medium ครับได้รับ buff กันสถานะทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีม เพิ่ม buff Evasion Rate เอฟเฟกต์ระดับ Large ได้รับ buff ต้านท่าสาย Normal Range Release Annihilation Manipulate และ Impact เอฟเฟกต์ระดับ Medium ทำการลด cooldown สกิลตัวละครลง 2 วินาที เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล8ผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge ครับ และ Medium จะกลายเป็น Large ในส่วนของการลด cooldown สกิลลง 2 วิจะกลายเป็น 50% ที่สกิลเลเวล8ครับ ทำการตัด buff ตัวละคร เพิ่ม buff boost เกจให้กับเพื่อนร่วมทีมครับเอฟเฟกต์ระดับ Medium และเพิ่ม boost เกจให้กับตัวละครเอฟเฟกต์ระดับ Huge ทำการลด damage ที่ตัวละครได้รับลง 30% เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล15 ครับ ผลการเพิ่ม boost เกจให้กับตัวละครจากระดับ Huge จะกลายเป็น Huge Plus ครับผม ลด damage ที่ตัวละครได้รับจาก 30% จะกลายเป็น 40% และเพิ่ม buff ต้านธาตุสาย EX Range Release Annihilation Manipulate และ Impact เอฟเฟกต์ระดับ Medium ครับ ในส่วนตัวผล Limit Break ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวก1 cooldown จาก 8 จะเหลือ 5 วินาที ลดอมตะ 4 วิ ลดระยะเวลา buff ลด damage ของตัวละครลง 5 วิครับผม ทำการสร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีม่วงบวก 10%ทำการเพิ่มต้านสถานะใบ้ช็อต มึนงง มืดบอด พิษ slow และ overtime เอฟเฟกระดับ small ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวก 2 ทำการลดการสถานะลง 15 วิครับผม และสร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีม่วงจาก 10%จะกลายเป็น 30%ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวก 3 ลดอมตะจาก 4 วิจะกลายเป็น 8 วิ ลดการสถานะจาก 15 จะกลายเป็น 25 วิ ลดระยะเวลา buff ลด damage ของตัวละครจาก 5 วิจะกลายเป็น 10 วิครับ ในส่วนตัวผล EVA ระดับ Huge ที่เลเวล 8 จะกลายเป็น Huge Plus ที่ Limit Break บวก 3 ครับ ผลการต้านสถานะระดับ Small ที่บวก 1 จะกลายเป็นระดับ Medium ที่บวก 3 ครับผม ทำการ Recover CP ได้รับ buff อมตะ ได้รับ buff ลบล้าง damage ขณะกดใช้งานสกิลครับ สกิลนี้จะไม่โดน damage อยู่ขณะกดใช้งานทำให้ไม่สามารถตายคาสกิลได้ ไม่ว่าจะเป็น ulti ทะลุอมตะหรือสกิล Limit Break ก็ตามครับผม ได้รับ buff ประจำตัวละคร Unshakable Resolve ขณะที่ buff นี้ยังทำงานอยู่ครับ ตัวละครจะได้รับ buff ต้าน Knockback 100%อยู่ครับผม และได้ผลเอฟเฟกต์พิเศษครับ ทำการ Recover CP คืน 70%ครับ เมื่อตัวละครมี CP ต่ำกว่า 20%ทำงาน 1 ครั้งต่อ 1 เกมเท่านั้นครับผม สกิล4ดาวใบที่ 1 ครับ It's not over you know สกิลนี้เป็น Follo-Up Skill ครับ สามารถไปให้คนอื่นใช้เพื่อเรียกออกมาช่วยเหลือได้นะครับผม สามารถลด CP ตัวละครที่โดนได้เมื่อคุณใช้ในการกันบ้าน ลด ATK ระดับ Medium แสดงตำแหน่งกับดักรอบๆแอนิเมชันสกิลครับ ทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครอยู่ขณะกดใช้งาน เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล3ทำการติดสถานะมึนงง เอฟเฟกต์ระดับ large ติด slow ระดับ large เช่นกันครับ ลดอมตะ 2 วิทำการ Recover HP ให้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับ ได้รับ buff Defense ระดับ large ครับ ได้รับ buff อมตะ ได้รับ buff Defense CP เอฟเฟกต์ระดับ Medium ทำการอัพสกิลเป็นเลเวล6แล้วตัวละครถึงจะได้รับ buff กันสถานะนะครับผม เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล8ผลเอฟเฟกต์ large จะกลายเป็น Huge Medium จะกลายเป็น large ครับ ขยายระยะเวลา buff กันสถานะทำการ Recover HP มากยิ่งขึ้น และเพิ่ม buff ความแม่นยำที่เลเวล8เอฟเฟกต์ระดับ large ครับผม สกิลสุดท้ายลาเซนชูริเคนครับ ทำการเพิ่ม critical ระดับ large ให้กับตัวละครนะครับผม สร้างความเสียหายเป็น damage area ในทิศทางที่ตัวละครหันหน้าไปและกดใช้งานสกิลครับ ทำการทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff ประจำตัวละครอยู่ขณะกดใช้งาน เมื่ออัพสกิลเป็นเลเวล2ทำการติดสถานะ slow เอฟเฟกระดับ medium เมื่อคุณอัพเป็นเลเวล3ทำการติดมึนงงเอฟเฟกระดับ medium ครับ ลด defense ระดับ medium เช่นกัน ทำการลดอมตะ 5 วิ ลดการสถานะ 12 วิ ลดระยะเวลา buff ลด damage ตัวละครลง 6 วิครับ เพิ่ม ATK ระดับ Large เพิ่ม buff Movement Speed ให้ทั้งตนเอง และเพื่อนร่วมทีมครับ เอฟเฟกระดับ Medium ได้รับ buff อมตะ ทำการ Recover CP เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล 8 ผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge ครับ Medium จะกลายเป็น Large ทำการ Recover CP มากยิ่งขึ้น buff ATK ระดับ Huge และ Critical ระดับ Huge ไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้นะครับผม ทำการตัด buff ตัวละคร ก็จบแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการรีวิว Naruto Uzumaki The Last นะครับภาคปิดตำนานวายุสลาตัน ก็ เอาตรงๆส่วนตัวก็คงรู้ตัวครับว่าเสียงในคลิปนี้มัน <coughs> ฟังเพี้ยนมากๆครับ แล้วก็อาจจะฟังเข้าใจยากครับ แต่ก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้คือผมทำได้เพียงเท่านี้จริงๆครับผม โอเคเนาะก็นารูโตะครับผมสรุปความสามารถโดยรวมนะครับผม1ครับนารูโตะมีตัดตายเกิดนะครับผม ulti มี buff ตายเกิดนะครับ แล้วก็มีทำการ ได้รับลบล้าง damage นะครับผม 100% นะครับผมก็คือตัวละครครับก็ไม่สามารถได้รับ damage ได้จากทั้งตัวของ ulti และสกิลนะครับผมไม่มี cooldown skill ที่ ulti เวล15เนาะก็เป็น signature ของนารูโตะแทบจะทุกร่างครับที่ตัวละครจะไม่มี cooldown skill แล้วก็สกิลนะครับเน้นใช้งานแค่ตัวของสกิลดาวกระจาย4ดาวเป็นอันเดียวเลยก็คือใช้ในการทั้งปลดกับดักครับทั้งการเรียกศัตรูทำ damage นู่นนี่นั่นครับคือเป็นสกิลเดียวใช้งานจบทุกอย่างครับผมเนาะก็เพราะฉะนั้นก็นารูโตะครับผม ตัวของการไปเล่นนะครับเวลาเราเล่นบ้านนอกเนี่ยเราจะใช้แค่ดาวกระจายครับผมส่วนอย่างอื่นครับเราจะกด buff แค่ตอนเริ่มต้นครับเวลาเราเดินไปห้องไหนก็ปาแค่ดาวกระจายดาวกระจายเราไม่จำเป็นต้องกด Limit Break หรือว่ากดสกิล4ดาวอีกอันนึงเข้าไปเล่นเลยเราแค่ปาดาวกระจายอยู่ระยะไกลๆก็พอครับผม ulti เนี่ยก็คิดซะว่าเป็นแบริออนก็ได้ครับหรือว่าคิดถึงนารูโตะ KLM ก็ได้ครับผมก็เวลาเล่นนะครับบ้านนอกเราเล่นแค่ดาวกระจายแต่เวลาจบบ้านในครับเราสามารถใช้ในส่วนตัวสกิลหมัดต่อยได้เพราะว่าตัวของสกิลนี้ครับต้องวงเล็บว่าทำ Limit Break บวก3นะครับผมถ้าคุณทำ Limit Break บวก3ได้ครับตัวของตัวละครเนี่ยจะมี buff ลบล้าง damage ขณะกดใช้งานครับหรือก็คือ ตอนที่คุณกดสกิล Limit Break อันเนี้ยครับผมนารูโตะครับจะมี buff ลบล้าง damage ขนาดย่อมครับสั้นๆนะประมาณ3วินะครับผมก็คือขณะที่ยังแอนิเมชันสกิลนี้ทำงานอยู่ครับผมคุณจะไม่ตายจากทั้ง ulti และสกิลทุกตัวละครในเกม 100% ครับและ buff ไม่ทับซ้อนด้วยก็กดอันคือสมมุติว่าสกิลคุณไม่มี cooldown ใช่ไหมคุณกด buff จาก ulti มาแล้วครับผมคุณก็กดสกิลนี้รัวๆเลยกดฟึบต่อยกดฟึบต่อยอย่างนี้ก็ได้ครับผมเนาะก็ได้นะแต่ว่าปกติแล้วเราเล่นแค่สกิลกระจายจากระยะด้านนอกก็จบได้แล้วเหมือนกันครับเวลาจบบ้านครับก็กดสกิลนี้พุ่งเข้าบ้านเลยครับผมฟึบแล้วก็ค่อยไป ulti ก็ได้ครับสกิลนี้ครับมีโอกาสถ้าเกิดว่าคุณทำบวก3ใช่ไหมมาลดอมตะ8วิครับซึ่ง8วิครับมันนานกว่า buff อมตะจากสกิลธรรมดาทุกตัวในเกม ก็นอกจากแอนิเมชันจากโต Final แล้วคิดว่าบ้านในทุกตัวน่าจะล้มนะครับผมจาก skill ต่อยอันนี้ก็ ทั้ง ulti เข้าบ้านก็ได้ครับ ulti เอา buff แล้วก็แหกบ้านก็ได้เช่นกัน มันเล่นได้หลากหลายครับ ก็ตรงนี้ส่วนตัวเลยครับว่าคุณอยากจะเล่นแบบไหนนารูโตะเป็นได้ทั้งตัวละครบุกบ้านแบบโกคุนนินและเป็นตัวละครกันบ้านก็ได้เช่นกันครับผมรับประกันการเล่นระยะยาวนะครับผม1ปีได้แน่ๆนะครับผมก็ถ้าใครอยากลงทุนให้กับโตะก็เชิญได้เลยครับผม คือต้องบอกว่าทั้งตู้โตะตู้เกะครับผมคุณจะเล่นใครสุ่มใครก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า ความเก่งถ้าเกิดให้พูดแล้วตัวโตะจะเก่งกว่าเกะส่วนหนึ่งครับเพราะว่าโตะมันจะมีการลบล้าง damage ครับซึ่งตัวของเกะจะเป็นอมตะแทนนะครับผมในส่วนของตัวเกะเนี่ยมันสามารถที่จะว่าไงดีเกะมันถูกทำมาในตำแหน่งของการกันบ้าน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการโฟกัสในเรื่องของการบุกบ้านนะครับผมคุณอยากได้ตัว damage ดีๆเนี่ยโต Final เอ้ยขอไปโต The Last ครับเป็นตัวละครที่เก่งกว่าตอนนี้ครับเก่งกว่าเกะ Final นะครับผมนะก็สามารถเป็นตัวละครตำแหน่ง DPS หลัก ID ได้เลยนะครับผมเนาะใครอยากสุ่มก็สุ่มได้เลยครับผมไม่ต้องลังเลครับตัวละครมันเก่งและครบเครื่องครับผมแค่คุณต้องปั้นมันให้สุดครับแค่นั้นก็พอส่วนในเรื่องของการปั้นและความสามารถก็ในเรื่องของการใช้งานก็ไปอยู่ในคลิปไกด์อีกทีหนึ่งเนาะในเรื่องของตัวความสามารถทั้งหมดโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ใครอยากสุ่มโตะก็สุ่มได้เลยครับ เป็น DPS หลัก ID ในการบุกบ้านได้ยาวๆนะครับผม ขออภัยนิดนึงเรื่องเสียงนะครับ คือผมเสียงมันได้แค่นี้จริงๆครับ มันอาจจะฟังแบบแปลกๆ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไปสวัสดีบายเจอใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย